มาจบที่คอลลาเจนแล้วตอนนี้ถามว่ากระแสคอลลาเจนมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยอยากให้ทุกคนทานคอลลาเจนที่มีประสิทธิภาพและสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะคอลลาเจนที่ดีที่สุดเนี่ยวันนี้คุณดวงดาวก็เลยมาบอกเคล็ดลับเลยกับสตาร์ลี่คอลลาเจนของเรานะคะวันนี้เดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม มาแล้วโพรโมชันค่ะ
ปกติเนี่ยทั้งเซตเนี่ยคือประมาณ 5,000 กว่าบาทคือทั้งเซตนี่คือเดือนครึ่งแต่ว่าคุณเนี่ยซื้อได้ในราคา
ค่ะ
2,190 บาทเท่านั้น
ค่ะ
คือจะมีคอลลาเจนทั้งหมด 28 ซอง 1 เซต พร้อมกับอีก
อืม
14 ซองนะคะ ทานได้อีก 14 วันก็คือเดือนครึ่ง
อืม
จ่ายแค่ 2,190 บาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้เพียงแค่นี้ 49 สายคุณรีบโทรเข้ามาที่เบอร์ 085 903 6661 ถึง 3 นะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ
085 903 6661 ถึง 3 แล้วก็ใครที่บอกว่าสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ย ก็สามารถที่จะติดต่อได้เหมือนกันนะคะ
อืมก็จะมีค่ะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือคุณดวงดาวเนี่ยทำออกมาก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยตั้งใจจะมาทำธุรกิจเพื่อแบบหากำไรผลกำไรอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแค่รายได้การแสดงนี่นักแสดงก็เยอะอยู่แล้ว
อืมใช่ๆ
แต่ว่าอันนี้คือเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนไทยแล้วก็ทุกคนที่บอกว่าอยากจะมีผิวสวยกระจ่างใสแบบคุณดวงดาวจารุจินดา
ค่ะ
อยากจะมีผิวตึงกระชับ อยากจะให้ผิวเนี่ยหยุด อายุตัวเอง
อืม
ต่อให้อายุตัวเองอายุเท่าไหร่แต่ผิวของเราจะหยุดไว้แค่นี้ ให้เหมือนคุณดวงดาวแบบนี้เนี่ยวันนี้คุณดวงดาวมาบอกเคล็ดลับแล้ว
ค่ะ
โดยที่เราเนี่ยไม่เอากำไรที่เยอะมาก ถ้าสมมติคุณผู้ชมไปดูตามท้องตลาด 2,190 บาท คุณอาจจะซื้อได้แค่ 10 ซอง
อา
20 ซอง หรือแค่ 30 ซอง แต่ว่าวันนี้คุณได้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ทานได้ 1 เดือนครึ่ง ก็คือ 28 บวกอีก 14 ซองอ่ะ
อืม
42 ซองประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
คือแน่นอนว่าคุณทานได้
ค่ะ
1 เดือนครึ่ง และถามว่าถ้าสมมติคุณหยุดทาน คุณจะกลับมาคล้ำไหมลีน่าบอกแล้วว่าลีน่าเป็นคนหนึ่งที่ลองมาแล้วว่าทานแล้วหยุดทานแล้วหยุดทานแล้วหยุด
อืม
คือไม่มีการกลับมาผิวคล้ำ
อืม
ต่อให้คุณเป็นคนที่ผิวคล้ำแต่กำเนิดก็ไม่กลับมาผิวคล้ำ
ค่ะ
คุณจะได้ในเรื่องของผิวพรรณผมเล็บนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยคอลลาเจนมันจะก็ช่วยในการตึงกระชับ
อืมใช่ๆแล้วก็
ผิวของเราด้วยนะคะ ช่วยในการ burn ด้วยนะคะ
ขาวจาก
ขาวจากภายในสู่ภายนอก
ขาวเลยทีเดียวสุขภาพดีด้วย
รวมถึงสุขภาพดีด้วยนะคะแล้วก็ยังไปดูแลสุขภาพร่างกายของคุณ
ค่ะ
ไปชะล้างตับหรือว่าอะไรที่มันสะสมที่คุณเคยทานอะไรผิดๆไป
อืม
ให้มันออกไปให้หมดวันนี้เรามาเจอกับสิ่งดีๆกับ Starry Collagen Peptide กับหนึ่งอย่างจากคุณดวงดาวจารุจินดานะคะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าการันตีจากคุณดวงดาวจารุจินดาเลยนี่คุณดวงดาวเขียนไว้เลยนะคะว่าใช้ดีจริงๆ
อืม
อยากบอกให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าสิ่งดีๆแบบนี้เนี่ยคุณดวงดาวจารุจินดาไม่มีการเก็บอะไรเป็นเคล็ดลับ
ค่ะ
เรามาจุดประกายความเป็นดาราในตัวคุณ
ค่ะ
ดาราไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องอยู่ในจอแก้ว
อืม
แต่เป็นดาราที่โดดเด่น เวลาเราอยู่ในฝูงชนของทุกๆคน
อานะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะดูสวยดูดีตลอดกาลไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยรุ่น ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยกลาง ทุกๆวัยสามารถทานได้หมดเพราะว่า Starry Collagen Peptide เป็นส่วนผสมจากธรรมชาติแล้วก็ไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นกูต้าก็กูต้ามาจากเมลอนนะคะส่วนผสมของตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
alpha lipoic ตัววิตามินซีก็มาจากผลเมลอนทั้งหมดนะคะสกัดจากผลเมลอนทั้งหมดไม่ได้นำสารเคมีใดๆมาผสมเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ เรียกว่าปลอดภัย
คุณไม่ต้องกลัวในเรื่องของว่าคุณทานเข้าไปปุ๊บจะเป็นอันตรายต่อเราไหมอะไรอย่างนี้แน่นอนว่าเราการันตีด้วยนะคะว่าผ่านมาตรฐานการดูแลของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะผ่านมาตรฐานอย.
อืม อืม อย อา
เรียบร้อยนะคะแล้วก็เรียกว่ามีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใครที่ทานไม่เห็นผล
ค่ะ
เรายินดีที่จะคืนเงิน
อืม
เรายินดีที่จะคืนเงินให้ด้วยพร้อมกับนะคะถ้าสมมุติว่าคุณที่สั่งของไปคุณรับของก่อนแล้วคุณค่อยจ่ายเงินด้วยนะคะการันตีตรงนี้ด้วยนะคะกับ Starry Collagen Peptide วันนี้บอกไว้เลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะจากปกติ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
5,000 บาทลดเหลือ 2,190 บาทเท่านั้น49 สายแรกนะคะคุณรับฟรีไปด้วยกับอีก1เซตนะคะกับ Starry Collagen Peptide คือคุณทานได้1เดือนครึ่ง
ค่ะ
อันนี้นะคะ1เซตเนี่ย28ซองเขาให้คุณทานเนี่ย1ถึง28แล้วหยุด2ถึง3วันเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ทำงานเป็นปกติปรับสภาพร่างกายให้ทำงานเป็นปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณกลับมาทานใหม่อีก1ครั้งเพื่อให้ร่างกายเราก็ได้ทำงานต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติคุณหยุดทานมันก็จะไม่กลับมาดำมันก็จะไม่กลับมาคล้ำแล้วพอเรื่องผิวของคุณกระจ่างใสขึ้นปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าต่อไปมันก็จะไปช่วยในเรื่องของกระดูกใครที่แบบว่าพอเริ่มอายุมากขึ้นคอลลาเจนเริ่มลดน้อยลงผิวเริ่มเหี่ยวย่นกระดูกเริ่มกึกกักกึกกักกึกกักเพราะว่ากระดูกเนี่ยก็เป็นคอลลาเจนก็เป็นส่วนหนึ่งของตามข้อกระดูกต่างๆเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ๆค่ะ
มันก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องตรงนี้นะคะเดี๋ยวสุดท้ายนี้บอกอีกนิดนึงคือคุณยายคุณตั้มเนี่ยค่ะเคยอันนี้คือทางคุณตั้มเล่ามาคือเคยล้มนะคะอายุตอนนี้คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
83 เมื่อกี้ที่เห็นหน้าเด้งๆอยู่เมื่อกี้ก็คือ
โอ้โฮแต่ยังดูแข็งแรงอืม
83 นะคะยังเดินเหอะช้อปปิ้งเหมือนเดิมเคยแต่ว่าคือเคยล้มแล้วเราไปหาหมอ
อ้อ ค่ะ
สิ่งแรกที่คนชราคนแก่ล้มเนี่ยทุกคนจะต้องเป็นห่วงที่สุดก็คือกระดูก
ใช
แต่พอ่ไปเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยคุณหมอบอกว่ากระดูกแข็งแรงมากเพราะว่าคือมาจากการที่เราทานคอลลาเจนเนี่ยแหละค่ะ
อืม ทานตลอดต่อเนื่อง
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถึงสตาร์ลี่คอลลาเจนเพิ่งจะออกมาแต่ว่าทางตระกูลจารุจินดาเนี่ยทานคอลลาเจนมานานมากแล้วลองผิดลองถูกมานานมากแล้วจนมาเจอสตาร์ลี่คอลลาเจนที่ดีที่สุดคือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกของประเทศแคนาดาด้วยนะคะแล้วก็เป็นปลาแซลมอนซึ่งเรายืนยันเลยว่าเอามาจากมหาสมุทรแปซิฟิกและโมเลกุลเล็กที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูดซึมและประสิทธิภาพของมันจะเห็นผลได้ชัดเจนและเร็วยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
รวมกับเมลอนที่มีมูลค่าที่สูงแถมมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ Starry คอลลาเจนเปปไทด์มาในราคาที่สุดคุ้มมากๆนะคะ
อานะคะย้ำเลยค่ะอีก
ย้ำเลยนะคะ 0859036535
สักครั้งหนึ่งค่ะ
6661ถึง3นะคะ 0859036661ถึง3วันนี้ใครอยากจะมีคนที่ผิวสวยสุขภาพดีนะคะ ผิวเต่งตึงกระชับ ผิวดีตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ แล้วก็ดีทั้งสุขภาพและร่างกายของเรากับ Starry Collagen Peptide จ่ายเพียงแค่ 2,190 บาทเท่านั้นคุณทานได้ 1 เดือนครึ่ง
ค่ะ
คุณแค่ฉีกแล้วก็ชง
อืม
1เรียกว่า 1 ซองต่อวันนะคะ ก่อนนอนแค่นั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีกลิ่นคาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็
อืม
ทานได้เป็นน้ำผลไม้เลยด้วย ไม่ต้องไปผสมกับน้ำผลไม้ใดๆผสมกับน้ำเปล่าปกติเนี่ยผสมกับน้ำเปล่าแบบนี้ปกติคุณก็สามารถที่จะทานและได้รสชาติของเมลอนจริง
ค่ะ อืม
ๆ และไม่มีกลิ่นคาวใด
ค่ะ
ๆ ด้วยนะคะ
เรียกว่าทานง่ายนะคะทุกเพศทุกวัยใครที่อยากจะผิวขาวกระจ่างใสเต่งตึงนะคะแล้วก็ยังมีผลกับเล็บกับผมกับกระดูกด้วยนะคะก็ลองรับประทานกันได้เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจจะดูแลสุขภาพนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน้องลีน่าค่ะ Miss Leo Girl 2 ปี 2012 นั่นเองนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเอาละโทรไปได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้บนหน้าจอนะคะมีหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะมาฝากผู้ประกอบการ SME ในวันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะคะที่จะได้ต่อยอดธุรกิจค่ะกับ 2 ผู้นำทางด้านการตลาดอย่าง Loxley และก็ Ensogo นะคะกับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Business Matching Day ค่ะวันเปิดเจรจาการค้าค้นหาคู่ค้าเพื่อเตรียมรับกำลังซื้อมหาศาลจากตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะพร้อมกับรับฟังงานสัมมนาเชิงลึกค่ะเพื่อเจาะกลุ่มเป็นรายธุรกิจเลยทีเดียวนะคะ9 กันยายนสำหรับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มนะคะ17 กันยายนค่ะสำหรับธุรกิจโรงแรมท่องเที่ยวและก็ธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะใครสนใจค่ะสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ02 208 2900 นะคะหมายเลขโทรศัพท์อยู่มุมจอล่างซ้ายนะคะ02 208 2900 นั่นเองนะคะสมัครด่วนค่ะตอนนี้รับจำนวนจำกัดด้วยนะคะเอาละส่วนอีกหนึ่งงานใหญ่ของเราค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะกับงาน SME Thailand Expo 2013 นะคะที่จะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้นะคะ 5-8 กันยายนนั่นเองค่ะต้องบอกว่างานเดียวครบพบเส้นทางสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการ SME นะคะเราจะจัดกันที่ Impact เมืองทองธานีสถานที่เดิมนะคะฮ2แล้วก็ฮ3นะคะมีกิจกรรมเยอะมากๆงานสัมมนาก็มีนะคะกิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับคุณผู้ชมที่จะไปทำกิจกรรม do it yourself นะคะหรือว่า DIY นะคะก็สามารถที่จะไปลองประลองฝีมือกันได้นะคะหรือว่าจะไปปรึกษานะคะเรื่องราวของการเงินสถาบันการเงินของรัฐแล้วก็สถาบันการเงินธนาคารพาณิชย์นี่แหละค่ะก็จะไปร่วมออกบูธให้สินเชื่อกับผู้ประกอบการ SME ด้วยแคมเปญพิเศษพิเศษมากมายนะคะแต่ว่านอกเหนือจากนี้ค่ะทางด้านของบริษัทเพนินซูล่าซึ่งเป็นผู้จัดงานนะคะก็จะมีการจัดโซนให้การปรึกษาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดด้านการบัญชีภาษีกฎหมายแล้วก็แพคเกจจิ้งและก็รวมไปถึงการส่งออกและการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะคะสนใจก็นี่เลยค่ะติดต่อได้นะคะที่หมายเลข 081 914 3057 หรือว่าเว็บไซต์ smethailand-expo.com นั่นเองนะคะ ไม่ได้โทรศัพท์เนี่ยคุณผู้ชมเองถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการ SME อยากจะไปร่วมเปิดตัวสินค้าไปออกบูธไปออกร้านเนี่ยนะคะก็ติดต่อไปได้นะคะ 0819143057 ค่ะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการ SME Thailand นะคะเราจะกลับมาเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะคะ 16:45 น.ค่ะวันนี้ดิฉันจิรายุแล้วก็น้องลีน่านะคะรวมถึงทีมงานค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นนับถอยหลัง และเตรียมพบกับงานสำคัญสำหรับผู้ประกอบการ SME นิตยสาร SME Thailand พร้อมแล้วกับการจัดงาน SME Thailand Expo 2013 งานเดียวครบ พบทุกเส้นทางสู่ความสำเร็จของธุรกิจ SME ซึ่งเป็นการจัดงานอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 และได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ในการเข้าร่วมออกงาน SME Thailand Expo 2013 ภายใต้แนวคิด Sparkling Your Idea จุดรวมพลของคน SME เต็มอิ่มกับ Consult Zone พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ จุใจกับสัมมนาดีๆ ทางลัดสู่ความสำเร็จ สนุกสนานกับกิจกรรม DIY และเวิร์กช็อปโดนใจ เพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งสินค้าดีๆ ราคาพิเศษ แล้วพบกัน 5-8 กันยายนนี้ ณ Impact เมืองทองธานี ฮ2และ 3 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.smethailand-expo.com